สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากทุกๆท่านครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาด คลิปดีๆ มีประโยชน์จากพวกเรากันด้วยนะครับใช่ว่าผู้ชายจะชอบผู้หญิงสวยๆเสมอไปครับ ผู้หญิงน่ารักก็เป็นอีกหนึ่งสเปคที่ตรงใจเหล่าคุณผู้ชายเหมือนกัน ไม่ว่าจะหน้าตาน่ารัก หรือจะนิสัยน่ารัก คุณผู้ชายก็แพ้ทางหมดล่ะครับ ดังนั้นวันนี้ผมจะพาคุณไปดู ห้า นิสัยน่ารักของคุณผู้หญิงที่ผู้ชายหลงรักมากที่สุดนำมาฝากคุณหนุ่มๆสาวๆกัน ส่วนจะมีอะไรบ้างนั้นตามไปดูกันครับ ข้อที่หนึ่ง ขี้อ้อน เอาแต่ใจนิดๆ แน่นอนครับว่าคุณผู้ชายชอบให้ผู้หญิงอ้อนครับ อ้อนแบบนิดๆหน่อยๆ พอให้น่ารักแต่ก็อย่ามากเกินไป เช่นเดียวกับความเอาแต่ใจครับ ถ้ามีแบบพอดี มันก็จะน่ารัก เขาเองก็อยากจะตามใจคุณด้วย แต่ถ้ามากเกินไปจากความน่ารัก มันจะกลายเป็นน่ารำคาญเอาสิครับ ข้อที่สอง ผู้หญิงที่ดูแลตัวเองและคนรอบข้างด้วยความใส่ใจ ผู้หญิงที่ดูแลตัวเองได้ก็ดูน่ารักอีกแบบหนึ่งครับ ไม่ต้องรอให้ผู้ชายดูแลตลอดเวลา แถมนอกจากดูแลตัวเองได้แล้ว ยังสามารถดูแลคนรอบข้างได้อีก แบบนี้จะไม่น่ารักได้ยังไงกันล่ะครับ ข้อที่สาม ผู้หญิงที่เข้าใจอะไรง่ายๆการเป็นผู้หญิงที่เข้าใจอะไรง่ายๆ ก็จะทำให้ผู้ชายหลงรักได้ง่ายๆเหมือนกันครับ มันหมายความว่าหากเขาคบกับคุณก็จะไม่มีปัญหาเรื่องการปรับตัว หรือความคิดเห็นที่แตกต่างกันมากนัก แถมคุณยังเป็นคนมองโลกในแง่ดีอีก แค่นี้คุณผู้ชายก็ต่อแถวแย่งกันจีบคุณแล้วล่ะครับ ข้อที่สี่ ผู้หญิงที่มีเหตุผล การเป็นคนที่มีเหตุผลก็เป็นอีกหนึ่งสเปคที่ผู้ชายหมายปองครับ เพราะหากเกิดมีเรื่องผิดใจอะไรกัน คุณจะตัดสินด้วยเหตุและผลไม่ใช้อารมณ์ คุณผู้ชายเขาไม่ชอบผู้หญิงอารมณ์ร้อน เอะอะอะไรก็ขึ้นเสียงใส่กันหรอกนะครับ คุณสาวๆ ข้อที่ห้า ผู้หญิงสดใส ใครๆก็อยากอยู่กับคนที่ทำให้ตัวเองอารมณ์ดีตลอดเวลาครับ เพราะแค่เขาได้อยู่กับผู้หญิงที่สดใส มีรอยยิ้มให้เขาเสมอ ก็เหมือนเป็นการชาร์จพลังให้กับตัวเอง แบบนี้จะไม่หลงรักได้ยังไงกันครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ กับ ห้า นิสัยน่ารักของผู้หญิงที่ผู้ชายหลงรักมากที่สุดจากทุกข้อที่ได้กล่าวมา คุณสาวๆท่านใดได้ดูแล้ว และคิดว่าคุณทำได้ ก็ลงมือทำกันเลยครับ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเพื่อให้ดีขึ้น แบบนี้ใครๆก็หลงรักคุณกันทั้งนั้นแหละครับ และขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จาก ดับเบิลยู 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 ดอท แก๊งบิวตี้ ดอท คอม ด้วยครับ หากว่าคุณถูกใจอย่าลืมคอมเมนต์ พร้อมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ